คุณมาจากไหน คุณมาจากไหน 您来自哪里ชาติ ชาติ 一国族国籍二生生世世ชาติ ชาติ ชาตินี้ ชาตินี้ 今生ชาติหน้า ชาติหน้า来世ธงชาติไต้หวัน ธง ธง是旗ชาติ是国ไต้หวัน 台湾ธงชาติไต้หวัน ธงชาติไต้หวัน 台湾国旗คุณเป็นคนชาติไหน คุณเป็นคนชาติไหน คุณ是您เป็น是是คน是人ชาติไหน คนชาติไหน哪国人คุณเป็นคนชาติไหน您是哪国人ชาติ ชาติ ชออาตออิ ชาติ ตออิ当为金会发ดอ的音会ตออิ当为金会发ดอ的音ชาติ ชาติ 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 ชออาตออิ ชาติ ชาติ ตออิ当为金会发ดอ的音ตออิ当为金会发ดอ的音ชาติ ชาติ ไต้หวัน ไต้หวัน是台湾ไต้หวัน 台湾เกาะไต้หวัน เกาะ是岛ไต้หวัน 台湾เกาะไต้หวัน เกาะไต้หวัน 台湾岛คนไต้หวัน คน是人ไต้หวัน是台湾คนไต้หวัน คนไต้หวัน 台湾人ไต้หวัน ไต้หวัน ตอไอไตโทใต้ ตอไอไตโทใต้ หอวอ หอวออะนอหวัน หอวออะนอหวัน หวัน ไต้หวัน ไต้หวัน 台湾ไทเป ไทเป ไถเป่ย ไทเป ไทเป ไถเป่ย ไทเป ไทเป ทอไอไท ทอไอไท ปอเอเป ปอเอเป ไทเป ไทเป ไถเป่ย ไทเป มา มา是来มา是来มาไหล มาจากไต้หวัน มาจากไต้หวัน来自台湾มาจาก来自มาจาก来自มาจากไต้หวัน มาจากไต้หวัน来自台湾จาก จาก一是离开二是从จาก จาก จาก จากไป จากไป จากไป离开จากไป มาจากไทเป มาจากไทเป来自台北จากไทเปถึงเกาสง จากไทเปถึงเกาสง从台北到高雄จากไทเปถึงเกาสง จาก 地方ถึง地方จากไทเปถึงเกาสง从地方到地方จาก地方ถึง ถึง这个是发ถออึงถึง ถออึงถึง จากไทเปถึงเกาสง从地方到地方จากไทเปถึงเกาสง从台北到高雄จากไทเปถึงเกาสง มา มา ไหล มา มออามา มออามา มา ไหล จาก จาก一离开二从จาก จาก จออากอจาก จออากอจาก จาก离开从จาก มาจาก มาจาก来自มาจาก มาจาก来自มาจาก来自ที่ ที่一地方位置情况ที่地方位置情况ที่ คุณมาจากที่ไหน คุณมาจากที่ไหน คุณ是您มาจาก来自ที่是地方ไหน是哪里คุณมาจากที่ไหน您来自哪里คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน คุณหนิง อยู่住在ที่地方ไหน哪ที่ไหน哪里คุณอยู่ที่ไหน您住在哪里或是您在哪里คุณอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่ไต้หวัน ผม是我的男生อยู่是住在ที่地方ไต้หวัน台湾通常在地方的时候我们会加ที่在前面ที่ไต้หวันที่ไต้หวันผมอยู่ที่ไต้หวัน我住在台湾或是我现在在台湾ผมอยู่ที่ไต้หวันผมอยู่ที่ไต้หวัน我住在台湾或是我在台湾ผมอยู่ที่ไต้หวันผมอยู่ที่ไทเปผมอยู่ที่ไทเป我住在台北我在台北ผมอยู่ที่ไทเปผมอยู่ที่ไทเปที่ ที่ ทออีทีเอกที่ ทออีทีเอกที่ ที่地方位置情况ที่ ที่ ไหน ไหน是哪ไหน หอนอไอไหน หอนอไอไหน ไหน น่ะ ที่ไหน ที่ไหน哪里哪个地方ที่ไหน ที่ไหน เป็น เป็น一是是二会三活着เป็น เป็น ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ我是台湾人ผมว่ายน้ำเป็นครับ ผมว่ายน้ำเป็นครับว่ายน้ำ是游泳ผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳ปลาเป็นเป็นปลา是鱼เป็น是活着ปลาเป็นเป็น还活着的鱼ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ我是台湾人ผมว่ายน้ำเป็นครับ ผมว่ายน้ำเป็นครับ我会游泳ปลาเป็นเป็น ปลาเป็นเป็น还活着的鱼ไหม ไหม มะ ไหม มะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ是吗ใช่是ไหมมะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ是吗ใช่ ใช่是用在肯定语是不是ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ是的ใช่ค่ะ是的ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ不是เป็น เป็น เป็น เอะ เอะ这个是念เอะ母音的เอะเอะ有尾音时它会变成 a ไม่ติดคูเอะ a ไม่ติดคูเอะ a ไม่ติดคูเอะ ปอเอะนอเป็น ปอเอะนอเป็นเอะ有尾音会把啊取消掉，然后写没的苦在ปอปา的上面ปอเอะนอเป็นไม่ติดคูเป็น ไม่ติดคูเป็น ปอเอะนอเป็นอะ会取消掉写ไม่ติดคู在上面ไม่ติดคูเป็น เป็นไม่ติดคูเป็น ปอเอะนอเป็นไม่ติดคูเป็น เป็น ใช่ ใช่ ชอไอชัยเอกใช่ ชอไอชัยเอกใช่ ใช่ ไหม ไหม มะ ไหม หอมอไอไหม หอมอไอไหม ไหม มะ บทสนทนา บทสนทนา คุณ คุณ是您คุณเป็น เป็น是คุณเป็นคน คน是人คุณเป็นคนชาติ ชาติ是国คุณเป็นคนชาติไหน คนชาติไหน哪国人คุณเป็นคนชาติไหน您是哪国人คุณเป็นคนชาติไหนครับ คุณเป็นคนชาติไหนครับ您是哪国人คุณเป็นคนชาติไหนครับ คุณเป็นคนชาติไหนครับ您是哪国人？
คุณเป็นคนที่ไหน ที่ไหน是哪里人คุณเป็นคนที่ไหน คนที่ไหน哪里人คุณเป็นคนที่ไหนครับ คุณเป็นคนที่ไหนครับ您是哪里人คุณเป็นคนที่ไหนครับ คุณเป็นคนที่ไหนครับ您是哪里人ฉัน是我ฉันเป็น ฉันเป็นคนไต้หวัน ฉันเป็นคนไต้หวัน我是台湾人ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ ฉันเป็นคนไต้หวันค่ะ我是台湾人คุณ คุณมาจาก คุณมาจาก您来自ที่ ที่是地方ไหน是哪ที่ไหน哪里คุณมาจากที่ไหนครับ คุณมาจากที่ไหนครับ您来自哪里คุณมาจากที่ไหนครับ คุณมาจากที่ไหนครับ您来自哪里ฉันมาจากไทเปค่ะ ฉันมาจากไทเปค่ะ我来自台北ฉันมาจากไทเปค่ะ ฉันมาจาก我来自ฉันมาจากไทเป ไทเปไทเปฉันมาจากไทเปค่ะ我来自台北ฉันมาจากไทเปค่ะ คุณเป็น คุณเป็นคนไต้หวัน คุณเป็นคนไต้หวัน您是台湾人ใช่ใช่是ใช่ไหม是吗คุณเป็นคนไต้หวันใช่ไหม您是台湾人是吗这句中文会讲您是台湾人吗คุณเป็นคนไต้หวันใช่ไหมครับ คุณเป็นคนไต้หวันใช่ไหมครับ您是台湾人吗คุณเป็นคนไต้หวันใช่ไหมครับ คุณเป็นคนไต้หวันใช่ไหมครับ您是台湾人吗ใช่ใช่是ใช่ใช่ค่ะ是的ใช่ใช่ค่ะ是的ใช่ค่ะ是的ใช่ค่ะใช่ค่ะ是的ไม่ใช่ค่ะ不是的ไม่ใช่ค่ะ不是的。